ถอดเก๊ออกมาแล้วนะครับ สรุปกล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยถอดเก๊ออกมาเนี่ยมันจะได้เดินสายง่ายครับนะมันจะได้ไม่ติดมือเรา กล้องรุ่นนี้มันจะต้องติดกาวเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะติดแผ่นรองก่อนนะ มันจะมีแผ่นรองติดแผ่นรองก่อนกันกันมันดึงฟิล์มนะครับเดี๋ยวเวลาเราลอกออกเนี้ยมันจะดึงฟิล์มออกมาด้วยถามว่ากล้องอันเก่าเสียยังกล้องอันเก่ายังไม่เสียนะครับยังบันทึกได้อยู่นะเห็นไหมเห็นใบรับประกันไหมหกสองอ่ะ ปีนี้หกแปดอ่ะ นะอันนี้เรียบร้อยนะครับนะเข้าเรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ เข้าตรงนี้เลยเห็นไหมแล้วก็วิ่งขึ้นมานี่เห็นไหม เรียบร้อยอ่ะแล้วเราก็เดิน ลงเสาเหมือนเดิมตอนนี้นาฬิกามันไม่ตรง สิบเจ็ดศูนย์เก้า ตอนนี้ สิบหกศูนย์ห้า เห็นไหมครับ สิบหกศูนย์หก อันนี้มา สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้ว โอเคมาละ พอกล้องต่อปุ๊บนาฬิกาตรงปั๊บเลยเห็นไหม เห็นไหม สิบหกศูนย์เจ็ด ละอ่ะ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ มีสาขาเดียวนะศรีราชาชลบุรีที่เดียวนะครับวันนี้เราอยู่กับ MG นะ วี เอส เอช อี วี เราจะมาติดกล้องบันทึกหน้าหลังกัน แบบฟิวแท็บด้วย อ่าฮะ ข้างหลังเอาออกยากด้วยเดี๋ยวผมขอดูมุมก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมานี่กันเดี๋ยวผมจะไปชี้เป้าจุดต่อฟิวแท็บในรถนะ ก่อนที่เราจะเดินสายข้างหน้านะครับเรามาดูข้างหลังกันก่อน เมื่อกี้อ่ะ หาที่ติดไม่มีเลยนะมันมีแต่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นฝาแบบนี้นะ กิ๊บโคตรแข็งเลย เนี่ย มันอยู่อย่างนี้เอาไว้ปิดตรงนี้เห็นไหมเดี๋ยวเราจะเดินสาย จากตรงนี้เข้ามา แล้วก็มาแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไว้บนพลาสติกชิ้นเมื่อกี้แล้วก็เมื่อกี้ผมถอดมาน็อตแม่งหลุดมันทั้งคู่เลย เนี่ยน็อตยึดสปอยเลอร์เนี่ยไขไปแล้วตัวหนึ่งนี่เหลืออีกตัวหนึ่ง นะครับอ่ะตกลงเดี๋ยวเราติดตรงนี้นะเดี๋ยวเราไปดูหน้ารถกัน เขาบอกว่าฟิวส์อยู่ตรงนี้หลังเก๊ะฝั่งผู้โดยสาร นะครับเดี๋ยวเราจะถอดนะ แกะไงวะเนี่ย น่าจะเป็นหมุนนะอันนี้น่าจะหมุนหมุนเหมือนรีโวนะครับแต่ว่าต้องใช้ไขควงบิดนะมือเฉยไม่มีแรง ต้องปากแบนบิดนะครับ ข้างนี้หมุนมาข้างหน้าข้างนี้หมุนไปข้างหลังอันนี้ผมแกะออกมาแล้ว มันเป็นยาง นี่ เสร็จแล้วเราก็ดึงอันนี้ออก ถอดเก๊ออกมาแล้วนะครับสรุปกล่องฟิวส์อยู่ตรงนี้ครับนี่ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยถอดเก๊ออกมาเนี่ยมันจะได้เดินสายง่ายครับนะมันจะได้ไม่ติดมือเรา นี่กล่องฟิวส์นี้อ่ะเดี๋ยวผมมาชี้เป้าให้ดูนะว่าเราจะใช้อันไหนนะ ผมเช็คแล้วนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไฟตรง ไฟตรงผมจะใช้ไฟซันรูฟไฟซันรูฟอยู่นี่ สามสิบแอมป์ตัวในสุดเลยตัวนี้เป็นไฟซันรูฟเป็นไฟตรงเห็นไหม เนี่ยผมทิ่มไขควงแล้วไขควงติดเห็นไหมเนี่ยไฟตัวในสุดเลยเนี่ยตัวนี้เป็นซันรูฟนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไฟบิดอ่าไฟที่เสียบที่จุดช่องบุหรี่อันนี้สิบห้าแอมป์ตัวนี้ ใช้สองตัวเนี่ยนะ ตัวนี้ไฟตรงตัวนี้ไฟบิดกุญแจ จะติด กาไอรุ่นเนี้ย กล้องรุ่นเนี้ยมันจะต้องติดกาวเห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะติดแผ่นรองก่อนนะ มันจะมีแผ่นรองติดแผ่นรองก่อนกันกันมันดึงฟิล์มนะครับ เดี๋ยวเวลาเราลอกออกเนี้ยมันจะดึงฟิล์มออกมาด้วย โอเค อ่ะ กล้องตอนจะติดอย่างที่บอกนะครับเปิดมาไว้แล้วก็ดูด้วยว่า ขามันสไลด์ข้างสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาสไลด์ขึ้นสไลด์ลงอะไรยังไงนะเวลาถอด อุ้ยนี่มันสไลด์ขึ้นด้วยเนี่ยเพราะนั้นถ้าเราถ้าเราจะติดเราจะต้องเผื่อให้กล้องมันสไลด์ขึ้นได้ด้วยนะครับเราต้องเผื่อที่พื้นที่ด้านบนนิดนึงนะ นี่อาจจะต้องติดต่ำลงมานิดนึง พี่บอยอย่างนี้นะ เอางี้นะ
ใช่พี่นัทเอาแถวนั้นแหละเออแถวนั้นแหละ
โอเคนะ เห็นใจไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรแล้วเปลี่ยนผมก็ยึดใหม่ผมมีกาวเยอะ
<laughs>
<laughs> เอาออกยาก แต่เดี๋ยวนี้มันมีรุ่นใหม่มันทำเป็นแปะอย่างนั้นให้อะนะ
อ่าฮะ ประมาณนี้ ถามว่ากล้องอันเก่าเสียยัง กล้องอันเก่ายังไม่เสียนะครับยังบันทึกได้อยู่นะ นี่ ไม่รู้มองเห็นไหม เห็นไหมเห็นใบรับประกันไหม หกสองอ่ะ ปีนี้หกแปดอ่ะ อันนี้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะยัดสายเข้านี้ แล้วก็เดินอ้อม ออกมานู่นแล้วก็วนไปลงนู่น นะอ่ะเราเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีที่งัดกิ๊บนี้ สองอัน มีที่งัดกิ๊บสองอันนะครับงัดแล้วก็ยัดเข้าไปใน งัดงัดดึงแล้วพลาสติกมันจะหลุดออกมานะแล้วเราก็ดันเข้าไป ยัดเข้าไปก่อน อึ๊บอ่า อยู่แล้วเห็นไหม อยู่แล้ว เดี๋ยวผมดันข้างบนก่อนนะ โอเค นี่ผมให้ดูเนี่ย นะเข้าเรียบร้อยเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเข้านี้เลยนะ นี่เข้านี้ แล้วก็วิ่งขึ้นมานี่เห็นไหม เรียบร้อยอ่ะแล้วเราก็เดิน ลงเสาเหมือนเดิมแล้วนะครับดูกล้องหลังกัน อยู่ตรงนี้กล้องหลัง นะ โอเคเนาะ กล้องตัวนี้มี Wi-Fi นะครับนี่นะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูดิว่ามันเปิดมันเปิดอยู่แล้วไหม ตั้งค่า ตั้งค่าทั่วไป นี่ Wi-Fi เปิดอยู่นะ ตอนนี้นาฬิกามันไม่ตรง นะ นี่ สิบเจ็ดศูนย์เก้า ตอนนี้ สิบหกศูนย์ห้า เห็นไหมครับ สิบหกศูนย์หก อันนี้มา สิบเจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้ว นะ อ่ะนะ เราใช้โทรศัพท์นะครับ ล็อก Wi-Fi ก่อน ตอนนี้ Wi-Fi มันเปิดแล้ว นี่ครับ เอฟ สิบสาม
ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ด
เห็นไหม
หกสี่
อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะล็อกนะ อ่ะ เราเปิดแอปนะครับ แอปชื่อ V I I D U R E ครับ กล้อง กล้อง นี่ ใคร นี่ อันนี้ ปึ๊บ อันนี้ นี่นะ อันกลางนี่นะ มันก็จะล็อกกล้อง Connect Camera โอเค มาละ พอกล้องต่อปุ๊บ นาฬิกาตรงปั๊บเลยเห็นไหม เห็นไหม สิบหกศูนย์เจ็ดละอ่ะ อันเนี้ยมันบอก มันบอกนี่มันจับ จี พี เอส จากโทรศัพท์นะ มันไม่ได้ว่ามาจากในกล้องนะอันเนี้ย อ่า เวลานาฬิกาตรงละ โอเค อ่ะ เราลองเข้าไปดู ถ้าเราจะดูไฟล์ย้อนหลังนะครับ เรากดตัวนี้ กดที่ไฟล์นี่เห็นไหม นี่เขาก็จะมีไฟล์ขึ้นมาให้เราดู นะครับ กราฟ กด กดเฟือง เอาไหมตั้งค่าเครื่องนะครับ เขาจะมี ตั้งไอ้นี่ได้ด้วย ไอ้ parking motion เนี่ย เห็นไหม เปิดเราเปิด parking motion ไว้ อ่ะ time lapse เราไม่ได้เปิดนะครับ เราปิดไปนะ นอกนั้นไม่มีอะไร แค่นี้แหละ โอเค กลับนะครับ นะ เรียบร้อย